สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ คุณได้คิงถือถ้วย ส่วนเขาเป็น The Lover นะคะ บอกเลยสำหรับคนโสดวันนี้อาจจะได้เจอความรักโรแมนติกนะคะ romance ขึ้นมานะคะ จากการทำงานนะคะ Finance and Career นะ ชัดเจนนะคะ มีพลังงาน Lover ก็หมายถึงเนื้อคู่ ความเป็นคู่นะคะ คนที่จะมาเป็นแฟน การเดทอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปปิ๊งใครในที่ทำงานหรือว่าการติดต่อเจรจาเรื่องงานก็ได้นะคะ คุณเองก็เป็นคนโสดแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์สานต่อความสัมพันธ์กับใครนะคะ ที่เข้ามาในวันนี้เนาะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ สามารถสานต่อกันได้ ถ้าใครมีแฟนแล้วนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องยุ่งเรื่องงานนะคะ แต่ว่าก็มีเวลาให้กับแฟนด้วยนะคะ เป็นวันดีๆของคนสองคนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาก็สามารถปรับความเข้าใจได้นะคะ ในวันนี้นะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ รับพลังงานบวกไว้ได้เลยนะคะ